อันนี้เป็นกลองบัณเฑาะว์ต่อยอดนะคะ ตัวกลองจะเป็นไม้ขนุนนะคะ แล้วก็หน้ากว้างอันนี้หน้ากว้างอยู่ที่หกนิ้วนะคะ มีอักษรทางพราหมณ์ แล้วก็เขียนหน้าเขียนลวดลายเรียบร้อย จะเป็นหนัง หนังแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ แล้วก็ตรงส่วนยอดจะเป็นไม้สักทอง ส่วนอันนี้จะเป็นเชือกอย่างแข็งแรงอย่างดี อันนี้ตัวลูกที่ใช้ตีเราจะใช้เป็น Tiger Eye หรือว่าหินตาเสือนะคะ เดี๋ยวลองมา test เสียงกันนะคะค่ะ สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะคะ เป็นงานโอท็อปของจังหวัดอ่างทองเหมือนกัน ก็อยู่สนใจติดต่อมาที่ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง สอง สอง สี่ หนึ่ง ศูนย์ สี่ นะคะ ยังไงก็คุยกันได้นะคะ งานสวยงามแล้วก็แข็งแรงคุณภาพดีคงทนนะคะ งานสวยแล้วก็ประณีตด้วย งานโอท็อปของจังหวัดอ่างทองค่ะ ลองชมดูได้นะคะ ขอบคุณมาก สวัสดีค่ะ